ฝากงานผบ.ตร.คนใหม่ จงใส่ใจปราบยาบ้า ลูกหลานเยาวชนติดยา บั่นทอนอนาคตประเทศไทย วันนี้ผมขอฝากงานพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผบ.ตร. คนที่ 15 ผบ.ตร.คนใหม่ของประเทศไทย จงใส่ใจปราบยาบ้าครับ ถ้าตำรวจเอาจริงเอาจัง ถ้ามหาดไทย กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ เอาจริงเอาจัง ถ้ากลาโหม ทหารทุกยศชั้น เอาจริงเอาจัง ผมว่าถ้ากระทรวงสาธารณสุขให้อสม.ดูแล เป็นข่าว เป็นแหล่งข่าวเรื่องใครค้ายาเสพติด ใครเสพยาเสพติดในหมู่บ้าน ผมว่าปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติปราบได้อย่างแน่นอนครับ อย่าทำเรื่องอื่นนะครับ เรื่องอื่นก็สำคัญ แต่ว่าเรื่องยาบ้า เรื่องอนาคตเยาวชนของชาติ เป็นเรื่องหลัก เป็นเรื่องสำคัญ นายกรัฐมนตรีใส่ใจ คณะรัฐมนตรีใส่ใจ แต่คนปฏิบัติคือข้าราชการ โดยเฉพาะตำรวจ มหาดไทย และกระทรวงกลาโหม แสดงความยินดีกับผบ.ตร.นะครับ ฝากงานครั้งที่ 3 แล้ว ฝากปราบยาเสพติด โดยเฉพาะยาบ้า ให้สิ้นซากไปด้วยนะครับ